เพียงแค่เฮาฉีดซิโนแวคเรื่อยๆ โควิดก็สิเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ มื้อนี้เฮาทดสอบโดยพลทหารโรเจอร์ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งแล้ว สูบัดนี้ดันขึ้นปื๊ด <laughs> สุดเลยบาดนี้
วัคซีนซิโนแวค 8 เข็มรวดสิเฮ็ดให้พลทหารโรเจอร์ป้องกันโควิดได้ เปิดสวิตช์ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์บ่ครับ จัดไปครับ
มับเข้าให้
ซิโนแวคสิไปกระตุ้นการอยากอาหาร เฮ็ดให้คนกินอาหารแซ่บ ส่งเสริมให้มีกล้ามเนื้อ แต่ในระดับนี้ฉีด 8 เข็มรวด มันจะเพิ่มกล้ามเนื้อเอง โดยบ่ต้องกินอาหารหยังเข้าไป
เป็นตาสั่งเข้าประเทศเฮา
เป็นตาฉีดนำเว้ย โรเจอร์ ครับด็อกเตอร์ เริ่มหิวข้าวแล้วไป คิดอยากกินลาบงัวอยู่ว่อยๆ แล้วครับ แสดงว่าวัคซีนได้ผล เพิ่มกำลังไฟได้
กำลังไฟบ่ครับ ห่วย จัดไปครับ บิดสุดแม่งโลด
จะมีหัวคิวซื้อแน่นอน มีแน่นอน เพิ่มภูมิต้านทาน
ว่าภูมิต้านทานบ่ครับ ไปอีกครับ บิดสุดคือเก่าครับ 20% แล้วครับ 30% 40 50 แล้วครับ
แอนติบอดีขึ้น
97 แล้วครับ สิเพิ่มให้ถึง 60 ครับ เอาละเด้อ บัดนี้เด้อ 60 ครับ บัดนี้ เอา 70
โอ้
โรเจอร์ โรเจอร์
เอาเหล้าออกมาเถอะแม่ เอาออกมา
ยกเลิกปฏิบัติการ ด่วนๆ เร็วๆ
เอา ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์
บ่ ต้องทนไหวอยู่ หิวข้าว หิวข้าว ฮะ ทนไหวบ่ เอาให้สุดบาดนี้ 80% ครับ 90% แล้ว 100% เรียบร้อยครับผม
ขีดสูงสุดแล้วครับ โอ้ โอ้ย ไฟช็อต แอนติบอดี โอ้ย โอ้ย ไฟ ไฟ
แอนติบอดีขึ้นมาเป็น 96 แล้วครับ
เฮ้ย โอ้ มันเป็นจังได๋วะ มันสุดยอด น่าเชื่อถือมากเลย มันอึด โอ้ เอามาใช้ในประเทศเฮา
ฉีด 8 เข็มไปฉีดให้ประเทศกูเบิ่งเด้
จะรอดเลยเนี่ย ลองไปฉีดให้ประชาชน
หัวคิว มักตรงหัวคิวล่ะ คลายล็อกดาวน์
สุดยอดว่ะ
ซิโนแวค สุดยอดวัคซีน
สุดยอด สุดยอด กล้ามขึ้นบักหลายเลยวะ
โอ้ย กูอยากฉีดมึงแท้วะ หุ่นอ้วนคือหมูนี่มึง